สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านและ FC ทุกๆท่าน วันนี้วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 65 มีแนวทางรัฐบาลไทยมาฝากค่ะ อาจจะช้าหน่อยนะคะ แล้วก็มีธูปตัวเลขที่ขอกับปู่ไว้ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ชอบก็กดไลค์กดแชร์ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ไปชมตัวเลขกันเลยค่ะ นี่คือตัวเลขฝันนะคะฝัน 459 กับ 17 ตัวเลขที่ชอบคือ 27 กับ 83 ก็เป็นเพียงแนวทางนำเสนอเท่านั้น ก็ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ เสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ไปลุ้นตัวเลขธูปที่ขอกับปู่พญานาคไว้ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข แล้วปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีเงินใช้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ